สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวมีดนะครับ ตัวนี้เป็นมีดยี่ห้อที่ผมชอบมาก รุ่นที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับ ชอบจนรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่แล้วนะครับ Spyderco Paramilitary 2 นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นจาก Knife Joy หรือว่ายังไงนะครับ เป็นรหัส C81 นะครับ GPNGRBK2 นะครับ C81 ก็คือเป็นรหัสประจำตัว Paramilitary นะครับ ส่วนรุ่น 2 ต่อท้ายนี่คือ Paramilitary 2 นะ ถ้า Paramilitary 1 ก็จะเป็น C81 ไม่มี 2 ต่อท้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ GPN เนี่ยก็คือมาเป็น G10 Plain Edge นะครับ คือ GP N G R นะครับ คือ Neon Green นะครับ ก็คือเป็นสีเขียวสว่างนั่นเองนะครับ แล้ว BK คือ Black คือใบสีดำ ชื่อรุ่นก็ Paramilitary 2 Neon Green Black ทำในอเมริกานะครับ BU ก็คือเป็นรหัสของปี 2021 นะครับ มีดตัวนี้ผมซื้อจากร้าน Kit Knife Online นะครับ Kit Knife Online จริงๆ ตัวนี้จะเป็น Exclusive ของเว็บไซต์ Knife Joy นะครับ ในอเมริกาหรือว่าในต่างประเทศนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ร้าน Kit Knife Online ก็ได้โควต้านะ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับตัวแทนหรือผู้แทนจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะมีโควต้าสั่งซื้อมีดจากต่างประเทศที่เป็น Exclusive เฉพาะเว็บไซต์นะครับ ผลิตจำนวนจำกัดนะ ทั้งปริมาณแล้วก็เวลานะครับ ในกล่องมีโฟมกันกระแทกนะครับ แล้วก็คู่มือมาให้นะครับ นี่คู่มือ แล้วก็มีคำแนะนำรวมถึงเหมือนเป็นจดหมายถึงผู้ใช้ผู้ซื้อนะครับ ว่าตัวนี้ Exclusive นะครับเวอร์ชันนะครับให้ knifejoy.com นะครับ ซึ่งก็จะเป็น distributor หรือเป็น authorized นะครับในอเมริกาที่ขาย Spyderco ยาวนาน แล้วก็เหมือนเขา request ไปทางโรงงานว่าเอ้ยเขาอยากได้มีดรุ่นพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำออกมาให้เว็บไซต์นั้นหรือว่าร้านนั้นจำหน่าย ซึ่งในไทยเองเนี่ย ถ้ามี Exclusive ของไทยบ้างน่าจะดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่มีดตัวนี้กันเลยนะฮะ ตัวมีดก็น่าจะเป็นรุ่นที่ผมรีวิวบ่อยที่สุดในช่องแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ผมชอบมากนะครับ ยี่ห้อนี้จริงๆผมก็ชอบหลายตัวนะ แต่ว่ารุ่นนี้ผมชอบมากเลยนะครับจะเห็นได้ชัดๆเลยนะครับในวิดีโอว่าด้ามเนี่ยจะเป็นสีเขียวแบบแป๊ดเลยนะครับ เขียวอือเลยนะครับ เขียวเขียวนะครับ บางคนเรียกว่าสีเขียวใบตอง สีเขียวลอดช่องนะครับ ลอดช่องเขียว น้องใบตอง น้องลอดช่องนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีเป็นชื่อเล่นๆเนาะ ตัวด้ามของมีดตัวนี้นะครับ หรือว่าสเกลเนี่ยเขาผลิตด้วย G10 ซึ่งเป็นวัสดุพลาสติกชนิดที่ทนการกัดกร่อนนะครับ สารเคมี ทนน้ำมัน การกระแทกความร้อนอุณหภูมิเย็นอะไรอย่างเงี้ย ใช้งานได้ทนทานนะครับ นิยมเอาไปทำด้ามปืน ด้ามมีด ด้ามดาบอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น texture ละเอียดละเอียดนะครับ จะรู้สึกว่ามันสากๆหน่อยนะครับ ซึ่ง Paramilitary 2 ก็ผมก็จะมีรีวิวอยู่หลายตัวนะครับ ไปย้อนดูใน playlist ที่ชื่อว่า Outdoor Gears 2 อะไรพวกนี้ได้นะครับ เข้าไปดูเลย มีหรือว่า search ชื่อรุ่น Spyderco Paramilitary 2 ในช่องก็ได้ มีเป็นประมาณ 3-5 ตัวแล้วนะครับ ที่รีวิวมาก่อนหน้านี้ ราคาจำหน่ายตัวนี้อยู่ที่ 7,250 หรือ 7,290 นี่แหละผมจำไม่ได้ ซึ่งถ้าเป็นราคาต่างประเทศก็ประมาณนี้นะครับ ในช่วงที่มีดยังมีสต็อกอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดหมดไปแล้วเป็นตลาดมือ 2 หรือว่าตลาด second market เก็งกำไรเมื่อไหร่เนี่ย ราคาไม่ใช่เท่านี้แน่ๆนะครับ ได้ยินมาว่า กลุ่มมีดบางกลุ่มในไทยเนี่ยขายกัน 8-9 พันเลยนะครับเล่มนี้ ซึ่งมันก็ เข้าใจแหละว่ามันเป็นการบวก ราคาให้มีกำไรบ้างนะครับ รวมภาษีรวมค่าส่งอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่ามันก็ นะ ผมไม่ซื้ออะผมว่ามันแพงไปนะครับ เป็นหมื่นอย่างเงี้ย9,000ถ้าเป็นอย่างนั้นซื้อจากต่างประเทศหรือซื้อจากร้าน ที่เว็บไซต์ที่เขาเปิดจองเลยดีกว่านะครับ เสียภาษีก็ช่างมันนะ แต่ว่าอันนี้คือมีดก็ใหม่ก็คือบางทีนอนกล่องไม่นอนกล่อง เราก็ไม่มีทางรู้ได้นะครับ ตัดนู่นตัดนี่แล้ว เอาไปไขเอาไปโมแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ดูโดยรวมมันก็ดูเป็นมีดที่สดใสดีนะครับ เขียวๆ ตัดกับสีดำนะครับ ใบสีดำซึ่งก่อนหน้านี้จะมีตัวพารา3ที่เป็น สีแบบนี้มาแล้วนะครับ ด้ามเขียวใบดำออกมาก่อนนะครับ ส่วน Paramilitary 2เนี่ยออกมาทีหลัง การเปิดมีดก็อย่างที่เราคุ้นเคยกับ Spyderco ดีก็คือมีรูนะครับ ซึ่งรูนี้ก็คือใช้นิ้วโป้งแจมลงไปนะครับ แล้วก็ดันตัวใบมีดออกมาลักษณะนี้ หรือว่าจะใช้วิธี flick นะครับ ก็คือการสะบัดหรือว่าการดีดนะครับแบบนี้ ใช้นิ้วกลางก็ได้ หรือว่านิ้วชี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับเขี่ยออกมาก็ออกแล้วนะครับ บางคนก็ชอบกดตัว เขาเรียกว่าล็อกระบบล็อกนะครับ compression lock เนี่ยเราก็สะบัดออกแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบแต่ผมชอบวิธี นี้มากกว่านะครับ เปิด ธรรมดาแบบนี้ไม่ต้อง action อะไรมากมาย ตัวของมีดเองเนี่ยใบความยาวเนี่ยประมาณ 3 นิ้วหน่อยๆนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ 3.2 หรือ 3.4 นิ้วแหละผมไม่แน่ใจนะครับ รีวิวมาหลายครั้งแล้วแต่จำไม่เคยได้เลย ทรงใบมีดเป็น clip point นะครับ ก็คือปลายมีดนะครับ จะตรงเอียงลงแล้วคมมีดก็จะโค้ง แล้วการขัดคมมีดตัวนี้ก็คือใช้การขัดคมแบบ full flat grind หรือ full flat ground นะครับ คือขัดขึ้นไปถึงด้านบนของมีดเลย ไม่มี selvage ด้านบนนะครับ ก็มีดก็จะมีความหนาอยู่บริเวณตรง ใกล้ๆกับโคนมีดนะครับ แล้วก็จะเรียวแหลมไป ซึ่งมีดทรงนี้ก็จะเป็นมีดใช้งาน utility นะครับ ใช้งานทั่วไปก็ได้ ใช้งาน survival ก็ได้ ใช้เป็น combat knife ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ และเป็นรุ่นที่แบบคน crazy กันมากเลยรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าขนาดของด้ามจับถนัดดีและใบมีดก็ ใช้งานได้สะดวกไม่น้อยไปไม่มากไปนะครับ น้ำหนักระบบล็อกอะไรก็แข็งแรงดี ตัวใบมีดตัวนี้เคลือบนะครับ Diamond like Carbon หรือว่า DLC เป็นสีดำด้านๆนะครับ แล้วก็จะมีรหัสใบมีดตัวนี้ว่า Crucible นะครับ Powder Metallurgy นะครับ หรือว่า CPM 20CV ก็คือเป็นโลหะพรีเมียมเลยเป็นเหล็กเกรดแบบ top เลยคือ Edge Retention ก็คือคมนานนะครับ แข็งความแข็งแกร่งมีทนสนิมนะครับ แล้วก็ลับ ไม่ยากไม่ง่ายกลางๆนะครับ คือ overall แล้วรวมแล้วก็คือเป็น premium steel หรือว่าเป็นเหล็กระดับ ดีๆ มากๆนะครับ ถ้าเทียบเท่าก็คือถ้าเป็นบริษัท Bohler und Denom ของ ออสเตรียกับสวีเดนรวมหุ้นกันเนี่ย ก็จะเป็น Böhler M390 นะครับ M390 นะครับ มากกว่านั้นก็จะเป็น M398 ซึ่งก็ยังไม่มีแพร่หลายกันสักเท่าไหร่นะครับ อันนั้นก็จะเทพไปอีกนะครับ Böhler M398 เทียบเท่าตัวนี้นะครับ คือ CPM 20CV แล้วก็ถ้าเทียบกับ Carpenter Street Carpenter Industry นะครับ ก็จะเป็น CTS 204P นะครับ 204P CTS นะครับ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้ค่าคุณสมบัติใกล้เคียงกันเลย ความแกร่งใกล้กัน ความคมจัดหรือว่าคมนานใกล้กัน ความต้านทานสนิมใกล้กัน แล้วก็การลับง่ายยากเนี่ยพอๆกันเลย 3 ตัวนี้คือ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องของด้ามนะครับ ว่าสีต่างกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ซื้อตัวไหนก็ได้นะครับ จะเป็น Böhler M398 จะเป็น Carpenter CTS 204P หรือว่าจะเป็นCrucible นะครับ 20CV หรือว่า 20CV ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ Spyderco ได้ออก 20CV ใน Paramilitary 2 มาแล้วนะครับ ตัวนั้นจะเป็น Light Gray มั้งถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าจะเป็นRanger Green หรือว่ายังไงนี่แหละนะครับ เป็นด้ามอีกสีเขียวอีกสีหนึ่ง แล้วก็ใบจะเป็นซาตินกับใบดำเหมือนกันนะครับ นั่นก็จะมีอีก ฝั่งด้านนี้จะมีชื่อที่ผลิตนะครับ ก็คือ Golden Colorado America มี Signature หรือว่าลายเซ็นของดีไซเนอร์นะครับ Saul Glaser กับ Eric Glaser ผู้เป็นประธานบริษัทและผู้บริหารนะครับ เจ้าของด้านล่างมี Finger Choice นะครับ ก็จับอย่างนี้ได้นะครับ ใช้งาน detail อย่างเช่นใช้ปลายในการเขี่ยอะไรแค่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี jimping ด้านบนนะครับ กันลื่นนะครับ ใช้งานตัด push cut แต่ว่ามีดรุ่นนี้จะค่อนข้างมีใบแล้วก็ปลายที่บางหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เหมาะนักกับการใช้งานหนักๆมากเกินไปนะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ด้านนอกนะครับ จะเป็นสีดำด้านๆนะครับ หมดเลยยกเว้น liner liner ยังเป็นสีเงาอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นสีดำนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ระบบล็อกตัวนี้จะเป็น compression lock ก็คือเป็นการย้ายระบบล็อกที่เป็น liner ข้างในเนี่ยมาไว้ด้านหลัง ซึ่งเป็น patented เป็น signature ของ Spyderco นะ มีรู้สึกจะมีเขาอยู่เจ้าเดียวมั้งที่ใช้นะครับ เพราะเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับ เวลาปลดล็อกก็คือเป็นแหนบแบบนี้นะครับ เรากดตัวนี้ลงนะครับ ใบมีดก็จะพับลง อันนี้เป็น drop shut เลย เพราะว่าตัวของกลไกข้างในไม่ฝืดนะครับ ค่อนข้างลื่นเลย เปิดง่าย ปิดง่ายนะครับ ไม่ต้องสะบัดอะไรซะด้วยซ้ำนะครับ ก็ดี แล้วก็คลิปนะครับก็เป็นสเตนเลสทำสี powder coat หรือว่าอุตสาหกรรมนะครับ สีดำด้านๆ มีตัวสกรู 3 ตัวยึดอยู่นะครับ สามารถใช้ตัว Torx key หรือว่า T key นะครับ ที่เป็นแฉกๆนะครับ ไขออกมาได้นะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ใช้ยี่ห้อที่ดีๆหน่อย พวก PB Swiss นะครับ พวก Wera แล้วก็ V5 พวกนี้ดีนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ ขันย้ายตำแหน่งได้ แล้วก็คลิปเองก็เป็นลักษณะคือมีตัว tension ตรงกลางนี้ครับเราย้ายมาสามารถจะย้ายมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะย้ายเป็นด้านล่างก็ได้นะครับ บางคนก็คือชอบพก tip up นะครับ อันนี้ติดตั้งมาด้านขวาของมีดเป็นแบบ tip down ย้ายได้นะครับ ถ้ามีเครื่องมือ ท้ายมีรู lanyard hole ขนาดใหญ่แบบ oversize แล้วก็มีดก็เป็นแบบเปิดโล่งทำความสะอาดง่ายนะครับ หลักๆก็จะมีรายละเอียดแค่นี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากเป็นมีด ยุทธวิธีก็ได้ Utility ก็ได้นะครับ 7,000 กว่าบาทนะครับ โอเค ก็จบรีวิวแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นการโชว์มีดที่เคยรีวิว 20CV ตัวนี้ผมก็มีนะรู้สึกว่าจะเป็นตัวเนี้ยที่เป็น 20CV ก่อนหน้านี้จะเป็นสีแบบเนี้ยนะครับ เป็นสีแทนไม่ใช่สีเขียวนะครับ ไม่ใช่สีเทาผมจำผิด น่าจะเป็นแทนแหละ สีแบบนี้เลยนะครับ แต่เป็นมีดรุ่นนี้ มีทั้งใบดำแล้วก็ใบเงาด้วย นี่เป็นโยจิมโบ 20CV เป็น DLT Exclusive นะครับ นี่ก็ 7,000 กว่าบาทเหมือนกันนะ เหล็กดีนะครับ ใบมีดดี แล้วก็จะมี Maxamet นี่ผมมี Maxamet เป็น Dark Gray มี Camo S30V มี 2 ตัวนะ อันนี้ตัวโซมนะครับ มี S90V นะครับ ของ Ranger Green นี้เป็น ผมจำไม่ได้เป็น DLT ด้วยหรือเปล่าเนาะนะครับ สีเขียวใบดำนะครับ แล้วก็จะมี 4V นะครับ 4V ก็เป็น อันนี้จะเป็น Zenix Knife นะครับ สีแดงดำ สีแบบโอ้ contrast กันดีนะครับ แล้วก็จะเป็นโมเต็งนะครับ อันนี้ 35 VN จะมาอีกเรื่อยๆแหละนะครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบมีดรุ่นนี้ก็ไปตามล่าตามหากันออกมาโคตรเยอะ ผมว่าเกือบจะ 60 variant แล้วนะครับ 60 แบบแล้วอะมี Lex 45 Copper มี Micarta มีโอเยอะมาก Coolware อะไรอย่างเงี้ย ไปหวดไปหากันเลยนะครับ ราคามีดถ้าหมดไปจากตลาดหรือหมดจากเว็บไซต์แล้วเนี่ย ไม่ต้องสืบเลยว่ามันแพงแน่นอนนะครับ แต่ราคาที่ผมได้มาคือราคาสมเหตุสมผลเนาะ ราคาซื้อหน้าเว็บเลยนะครับ จากร้านกิจ Knife ออนไลน์นะครับ อันนี้ซื้อมา พอดีมีพี่เขาจองไว้แล้วพี่เขาบอกว่าเออแบบ เอาไหมอะไรประมาณนี้เขาก็ถามมา ผมก็เลยว่าเอาดิ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิว Spyderco จบๆนะครับ แค่นี้ แล้วมีตัวอื่นมาอีก เดี๋ยวค่อยรีวิวให้อีก มีด ปืน กระต่าย จักรยาน อะไรอีก ท่องเที่ยวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเข้ามาคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าครับ HEBI RAIDEN out.